เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือความสัมพันธ์ในที่ทำงาน ล้วนมีผลกับคุณภาพชีวิตและความสำเร็จของเรา ถ้าเรารู้วิธีการมองลักษณะของความสัมพันธ์ จะช่วยเราเข้าใจและเตรียมการต่างๆ ได้ดีขึ้น ผมมีโอกาสได้ฟังมุมมองจากพี่เล้ง คุณสิริวัฒน์ วงศ์จารุกร CEO ของ MFEC ได้เล่าถึง Relationship 4 ประเภท ซึ่งผมรู้จัก 3 ประเภท มี 1 ประเภทที่ผมไม่ทราบมาก่อนและมีประโยชน์มากๆ จึงมาแชร์ให้กันในวันนี้ ความสัมพันธ์แบบที่ 1 คือความสัมพันธ์แบบ win lose มีคนที่ได้ประโยชน์ มีคนที่เสียประโยชน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เห็นได้ทั่วๆไป ความสัมพันธ์แบบที่ 2 คือความสัมพันธ์แบบ win-win เป็นความสัมพันธ์ที่คนทำงานหรือนักธุรกิจพยายามมองหาว่าจะทำอย่างไรที่เราสามารถร่วมมือกันแล้วก็ win ไปด้วยกัน อาจจะเป็นการใช้จุดแข็งที่แตกต่างกัน ที่จะช่วยให้เรา win-win ไปด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบที่ 2 ที่ผมและก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนพยายามมองหาในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์แบบที่ 3 lose lose คือไม่มีใครได้ประโยชน์จากความสัมพันธ์นี้ ต้องทนแล้วก็ suffer เสียประโยชน์ทั้งสองฝ่าย 3 ประเภทของความสัมพันธ์นี้ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงรู้จักเช่นกัน แต่ความสัมพันธ์แบบที่ 4 ที่พี่เล้งแชร์ คือความสัมพันธ์แบบฝ่ายหนึ่ง win แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ win แล้วก็ไม่ lose ไม่ได้อะไรไม่เสียอะไร เป็นยังไงครับความสัมพันธ์นี้ พี่เล้งยกตัวอย่างเหมือนกับต้นไม้ใหญ่กับนกน้อยที่มาทำรัง ต้นไม้ใหญ่ไม่ได้อะไร ไม่เสียอะไร ขณะที่นกตัวน้อยๆที่มาทำรังได้ประโยชน์จากกิ่งก้านร่มเงาจากต้นไม้ใหญ่ ถ้ามองให้เห็นภาพของความสัมพันธ์แบบนี้ในรูปแบบที่เข้าใจได้ง่ายขึ้น เช่น การที่เราเป็น mentor ให้กับน้องๆ คนที่เป็น mentor ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ประโยชน์หรืออะไรจากคนที่เป็น mentee น้องๆ แต่ขณะเดียวกันน้องๆเนี่ยจะได้ประโยชน์มากมายจากประสบการณ์จากคำแนะนำของพี่ๆ ผมมีโอกาสได้ถามพี่เล้งเพิ่มเติมนะครับว่าคนที่จะมีความสัมพันธ์แบบ win not win not lose แบบนี้เนี่ยจำเป็นต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีประสบการณ์ มีเงิน มีบารมี ถึงจะสามารถแบ่งปันให้กับคนอื่น โดยที่ตัวเองไม่ได้อะไรไม่เสียอะไรหรือเปล่า พี่เล้งก็ให้คำแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องรอทุกช่วงเวลาของชีวิต เราสามารถที่จะเป็นผู้ให้ โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน และจะมีคนได้ประโยชน์จากสิ่งนั้น อาจจะเป็นมุมมองของเราเป็นประสบการณ์ของเรา ผมกลับมานั่งนึกดู ในมุมหนึ่งก็เหมือนกับสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นการ pay it forward เราให้อาจจะเป็นการให้ทั้งเงิน ให้แรง ให้เวลา ให้ประสบการณ์ ให้ความรู้ กับคนที่จำเป็นกับคนที่เขาต้องการ เราไม่ได้เสียอะไรจากการแชร์ จากการแบ่งปันตรงนั้น แต่ว่าคนที่รับเนี่ยเขาจะได้หลาย ๆ อย่าง ผมก็อยากลองชวนทุกคนคิดดูนะครับว่าเราสามารถจะเป็นผู้ให้ให้กับคนอื่น โดยที่ไม่ได้หวังว่าเราจะต้อง win หรือจะ lose จากความสัมพันธ์นั้นอย่างไร แล้วเราจะมีความสุขมากขึ้น สังคมก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นเช่นกัน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ